มหาสมปองออกมาเคลื่อนไหวแรงวิจารณ์ยับเกี่ยวกับหนังคายอ้อ หลังดูรอบ checklist สองครั้งในรอบของผู้อำนวยการสร้าง ย้ำเป็นหนังที่น่าติดตาม ไม่อยากให้ เอฟ ซี แฟนคลับเข้าไปดูหรืออวยกันเอง แต่อยากให้คนไทยทั้งประเทศเข้าไปลองสัมผัสด้วยตาตนเอง สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับ แน่นอนว่าในช่วง สองถึงสาม วันนี้บอสโจยมนินทร์ก็ได้มีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับหนังคายอ้อค่อนข้างที่จะดุเดือดกันเลยทีเดียวครับ หลังจากที่ได้มีการดู checklist รอบแรก แล้วก็ออกมาเคลื่อนไหวถึงความรู้สึกและรอบล่าสุดวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมานี้บอสโจยมนินทร์รวมถึงผู้บริหารอีกหลายๆคน แล้วก็ผู้ที่มีส่วนร่วมผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการ ก็ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมดู checklist ที่สอง หรือว่า draft สอง นั่นแหละครับซึ่งแน่นอนครับหนึ่งในนั้นก็คือมหาสมปองครับที่มีผู้ติดตามบนแฟนเพจของตนเองมากกว่า สาม ล้านคนครับ แล้วก็ได้ออกมาวิจารณ์เกี่ยวกับหนังคายอ้อไว้แบบนี้ครับทำไมต้องพูดคำหยาบวิจารณ์ดีๆ สุภาพสุภาพสิส้มแฟนผมดุ เธอไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใส่อารมณ์ขนาดนั้นกับหนังคายอ้อ สิบเจ็ด จุดคือผมที่อยากให้เพิ่มเติมลดกับดาบหนึ่ง พันล้านคือประโยคที่บอสโจพูดบ่อยๆ ผมอยากให้ถึง ถึงเพราะหนังดี สนุกตื่นเต้น น่ากลัว ตกใจ ปลื้มใจ เศร้าจนน้ำตาไหล ไม่อยากให้คนมาดูเพราะเป็นแฟนคลับ เป็นเพื่อน เกรงใจ ช่วยกัน แบบนั้นไม่เอา คนทั่วประเทศต้องมาดูเพราะหนังดี สนุกจริงๆ วันนี้ผมดูคายอ้อดับสอง ผมสนุก ตื่นเต้น กลัว มีให้แก้อีกแค่สองจุดสุขใจ ปลื้มใจ และดีใจกับคนไทยที่จะได้ดูหนังดีๆแบบนี้ แน่นอนว่าเป็นหลักการลมสูตรครับ อย่าเพิ่งเชื่อผม ถึงวันนั้นไปดูแล้วค่อยเข้าใจที่ผมบอกคายอ้อทั้งแผ่นดิน ปองแหละชำแหละหนัง นี่ก็คือความเคลื่อนไหวของมหาสมปองที่ได้มีการออกมาวิจารณ์แรงเกี่ยวกับหนังคายอ้อนะครับ ซึ่งเขาก็ย้ำว่าไม่อยากให้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยเข้าไปดูเพราะว่าความเกรงใจหรือว่าเป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นพี่น้องพ้องเพื่อนกัน แต่อยากให้คนไทยทั้งประเทศนี่แหละครับเข้าไปสัมผัสกับบรรยากาศภาพรวมของหนังคายอ้อเรื่องนี้จริงๆ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะที่ความเคลื่อนไหวในภาพรวมครับบอสโจก็ได้มีการโพสต์อย่างต่อเนื่องเลยเกี่ยวกับหนังคายอ้อนะครับแน่นอนว่าได้มีการอัปเดตกันในเรื่องของการถ่าย เอ็ม วี ด้วย ซึ่งมีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร่วมร้องเพลงนี้นั่นก็คือเพลงเพชรชาวดินแล้วก็เพลงคายอ้อนั่นเองครับ ซึ่งวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ซึ่งวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ ถ่าย เอ็ม วี เพลงคายอ้อที่อำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่น เป็นเพลงที่ลงทุนสูงและใช้คนจำนวนเยอะมากครับ เอาให้สุดไปเลยยมนินทร์ครั้งหนึ่งในชีวิต แล้วบอสโจก็โพสต์กันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวสำหรับคิว ถ่าย เอ็ม วี คายอ้อและเพลงเพชรชาวดินประกอบภาพยนตร์นั่นแหละครับรวมไปถึงการโพสต์เกี่ยวกับการจะขายบัตรล่วงหน้าด้วยเขาบอกว่าผมคิดว่าหนังคายอ้อจะสร้างปรากฏการณ์วงการหนังขายบัตรล่วงหน้าหรือบัตรแข็งนั่นแหละครับก่อนหนังฉาย ใครพร้อมอุดหนุนเตรียมตัวได้เลยไม่ต้องรอไปต่อคิวที่หน้าจำหน่ายตั๋ว สิบเจ็ด กรกฎาคม เตรียมนำไปแจกญาติพี่น้องได้เลยเร็วๆนี้และแน่นอนว่าบอสโจก็ได้มีการย้ำอีกย้ำถึงเรื่องนี้ครับน่าติดตามมากสำหรับหนังคายอ้อเขาบอกว่าไม่มีการโบสครับซื้อตั๋วอ่าเขาบอกว่าหนังคายอ้อไม่มีการโบสเตรียมซื้อบัตรล่วงหน้าได้เร็วๆนี้ทุ่มเต็มที่ได้เลยอุ๋งอิ๋งก็ลงทุนพ่อโจก็ลงทุนก็เป็นผู้สร้างซื้อแล้ว สิบเจ็ด กรกฎาคมดูได้ดูแน่นอนไม่ผิดหวังหนังดีด้วยใครจะเหมาเท่าไหร่ว่ามาหนังลงทุนเยอะด้วย ยี่สิบห้า ล้านบาทพุนนะ ซึ่งก็ต้องรอติดตามนะครับว่าบัตรแข็งที่บอสโจว่าจะออกมาในรูปแบบไหนและแน่นอนว่าใครที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับก็น่าจะซื้อตุนไว้เพื่อที่จะไปแจกญาติแจกพี่น้องแจกคนที่รู้จักเพื่อให้ไปร่วมดูหนังเรื่องนี้กันซึ่งแน่นอนว่ามันมีสิ่งที่อยากจะน่าลุ้นหลายอย่างเลยนะครับโดยเฉพาะน่อนเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ติดตามหนังคายอ้อมาเช่นกันเพราะว่าหนังเรื่องนี้น่อนเชื่อแบบนั้นครับว่าจะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์พลิกประวัติศาสตร์วงการหมอลำไทยไปโดยปริยายเลยก็ว่าได้สำหรับหนังเรื่องนี้และคนไทยทั้งประเทศก็จะรู้จักวงการหมอลำมากยิ่งขึ้นศาสตร์และศิลป์วงการหมอลำจะออกมาในรูปแบบไหนทุกวันนี้เราก็จะเห็นแค่ด้านสว่างของวงการหมอลำใช่ไหมล่ะครับด้านหน้าเวทีมีการแสดงใส่ชุดสวยงามโชว์อลังการแต่เรายังไม่เคยเห็นด้านมืดของวงการหมอลำหนังเรื่องนี้ก็อาจจะมีการฉายด้านมืดของวงการหมอลำหรือไม่เกี่ยวกับการผิดคายอ้อเกี่ยวกับการผิดครูบาอาจารย์จารีตประเพณีแต่แน่นอนว่าหนังเรื่องนี้เห็นบอสโจเผยไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าจะมีฉากที่เกิดขึ้นจริงหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เกิดขึ้นจริงกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ใครๆก็ยังไม่เคยรู้จักและไม่เคยเล่าที่ไหนและก็เกิดขึ้นจริงแล้วก็เป็นอีกหนึ่งฉากในหนังคายอ้อด้วยซึ่งก็ต้องรอติดตามว่าฉากที่บอสโจว่าจะออกมาในรูปแบบไหนแน่นอนว่า สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ก็ต้องรอติดตามนั่นแหละครับแต่ก่อนที่จะถึงวันฉายหนังคายอ้อบอสโจบอกไว้แบบนี้นะครับว่าจะไปเล่าเรื่องนี้เล่าเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับเล่าเกี่ยวกับสิ่ง ที่มองไม่เห็นด้านหลังเวทีแล้วก็อีกหลายๆเรื่องรวมถึงเรื่องของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยในช่วงเดือนกรกฎาคม จะไปเล่าที่รายการ The Ghost แล้วก็ต้องรอติดตามว่าจะเสาร์ไหนอะไรยังไงซึ่งแน่นอนว่าบอสโจทุ่มสัมภกำลังกับหนังเรื่องนี้มากจริงๆรวมไปถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเราก็มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งในการอำนวยการสร้างเนื่องจากเป็นส่วนหนึ่งในการลงทุนด้วยเพราะพ่อแม่ เอฟ ซี คนไหนที่ รักและเชียร์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ขอให้ร่วมส่งกำลังใจให้กับหนังคายอ้อเรื่องนี้ด้วยและแน่นอนว่าสิ่งที่นนท์อยากจะสรุปให้ฟังกันแบบนี้นั่นก็คือ เรื่องของหนังคายอ้อแล้วก็ผลงานเพลงเพชรชาวดินและผลงานเพลงคายอ้อที่บอสโจทุ่มเงินเองสร้างเองแล้วก็ผลักดันเองไม่มีใครมาให้รางวัลไม่มีใครมามอบรางวัลนี่ก็คือสิ่งที่วงการหมอลำทำกันเองร่วมกันสร้างเองหากหนังคายอ้อปังและแมสกับทุกคนทั่วประเทศแมสกับทุกคนทั่วไปจริงๆเชื่อว่าตัวละครในหนังโดยเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือว่าอีกหลายๆคนที่เป็นตัวเด่นตัวหลักตัวรองหรือว่าตัวละครสมทบก็ต่างๆนานามีซีนที่เด่นแตกต่างกันออกไปและแน่นอนว่านี่แหละครับคืออีกหนึ่งสิ่งที่จะผลักดันให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นมหาชนมากยิ่งขึ้นแน่นอนว่าประชากรประเทศไทยมีประมาณหกสิบหกล้านคนอาจจะรู้จักหมอลำเพียงไม่ถึงสิบล้านคนด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดว่าเรา มาผลิตหนังเพื่อเป็นการเผยแพร่ศาสตร์และศิลป์เกี่ยวกับวงการหมอลำผ่านทางหน้าจอผ่านทางการแสดงหนังเขาอาจจะรู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเขาอาจจะรู้จักวงสาวน้อยวงการหมอลำมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงเพลงประกอบหนังในเรื่องของเพลงเพชรชาวดินและเพลงคายอ้อและนี่ก็คืออีกหนึ่งสิ่งที่จะเผยแพร่ศาสตร์และศิลป์ที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ร่วมทำการแสดงได้ร่วมร้องด้วยเช่นกันแน่นอนครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลังจากที่อาจจะผิดหวังในเรื่องของการโหวตรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดมาแล้วก็อยากให้ตั้งหลักกันดีๆครับและรวบรวมสมาธิรวบรวมสตินี่แหละครับก็คืออีกหนึ่งสิ่งที่จะผลักดันน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้มีแฟนคลับและเป็นที่รู้จักในวงการบันเทิงมากยิ่งขึ้นกับศาสตร์และศิลป์เกี่ยวกับหนังคายอ้อหนังวงการหมอลำหนังของคนอีสานและเชื่อว่าในอนาคตจะเป็นหนังของคนไทยทั้งประเทศก็ต้องรอติดตามครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจยมนินทร์แน่นอนว่าพ่อโจและอุ๋งอิ๋งก็ได้มีการโพสต์คิวงานเรื่องของการที่จะเดินสายไปออกสื่อใหญ่ๆไปออกเวทีใหญ่ๆแล้วก็ไปร่วมทำการแสดงหลากหลายที่เลยรวมไปถึงการโปรโมทหนังคายอ้อหลังจากนี้จะเริ่มดุเดือดขึ้นแล้วแล้วก็ต้องรอติดตามได้เลยสำหรับทีเซอร์ที่สองที่จะปล่อยออกมาเร็วๆนี้สำหรับทีเซอร์หนังคายอ้อแล้วก็จะได้รู้เนื้อเรื่องที่มันมีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นหลังจากที่ใส่เอฟเฟกต์ใส่ sound แล้วก็แต่งสีแต่งอะไรแล้วบอสโจเผยไว้แบบนี้นะครับว่าหนังก่อนหน้านี้มีความยาวเกือบๆสองชั่วโมงตัดให้เหลือแค่หนึ่งชั่วโมงครึ่งเอาให้เด็ดขาดเอาให้สนุกตั้งแต่ ห้าถึงสิบ นาทีแรกหนังต้องไม่อ่อมนี่ก็คือคำยืนยันของบอสโจโยมานินแน่นอนว่า เอฟ ซี แฟนคลับก็อาจจะเข้าไปร่วมเชียร์ร่วมส่งกำลังใจกันอยู่แล้วแต่ต้องบอกแบบนี้ครับก็อาจจะมีกระแสดราม่าว่าจะทำได้จริงไหมจะทำได้ตามที่คุยไว้ไหมนั่นก็อยากจะเชิญชวนกันแบบนี้ครับว่าใครที่อยากจะเข้าไปสัมผัสเข้าไปพูดเข้าไปเห็นเข้าไปรับชมกันจริงๆอยากให้วางอคติไว้อยากให้วาง สิ่งที่มีอคติอยู่ในใจไว้แล้วลองเปิดใจเข้าไปดูหนังเรื่องนี้และคิดว่าทุกคนจะรักสาวน้อยจะรักวงการหมอลำจะรักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากขึ้นอย่างแน่นอนครับและนี่ก็คือภาพรวมที่เกิดขึ้นที่อยากจะหยิบยกมาเล่าในวันนี้มหาสมปองวิจารณ์แรงและอยากให้ทุกคนเข้าไปดูไม่ใช่แค่ Fc แฟนคลับส่วนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องลุ้นว่าจะออกฉากไหนแต่แน่นอนว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงและจะฉายทุกโรงภาพยนตร์พร้อมกันในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ หนังคายอ้อหนังดีหนังคุณภาพหรือไม่ ร่วมกันติดตามร่วมกันรับชมและร่วมกันพิสูจน์พร้อมกันทุกโรงภาพยนตร์ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ครับและหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวงการหมอลำเกี่ยวกับหนังคายอ้อเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะหยิบยกประเด็นแบบนี้มาเล่าให้พ่อพ่อแม่ Fc ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้นั่นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ